โพสต์ Facebook โพสต์ไทม์ไลน์โพสต์เพจโพสต์เท่าไหร่ก็ยังไม่มีคนมาซื้อ เรามาดูกันนะคะว่าคุณผิดพลาดที่อะไร หลายคนค่ะโพสต์ Content ที่ไม่น่าสนใจลงไปในโลกออนไลน์ ซึ่งทุกวันนี้การที่เราจะต้องเลื่อนผ่าน feed ใครสักคนหนึ่ง ถ้ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรา เราก็จะไม่หยุดดู เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณเป็นคนสร้าง Content ขึ้นมา คุณจะต้องเข้าใจผู้บริโภคค่ะ ว่าเขาจะเสพเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวกับตัวเขาเองเท่านั้น เขาจะเสพเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวกับตัวเขาเองเท่านั้น เพราะฉะนั้นหน้าที่ของคนทำ Content หรือหน้าที่ของคนที่ขายของ นั่นก็คือกระจายหรือสร้าง keyword เป้าหมายให้มากที่สุด หมายความว่าวันนี้สินค้าหนึ่งอย่างคุณจะต้องรู้ว่าสามารถที่จะช่วยเหลือใครได้บ้าง แล้วคุณก็ create Content เหล่านี้ให้หลากหลายที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ เพื่อไปหากลุ่มเป้าหมายที่กว้างขึ้น เมื่อคุณหากลุ่มเป้าหมายที่กว้างขึ้นได้ ส่งลงไปในโลกโซเชียล คุณจะสามารถที่จะรู้ feedback กับลูกค้าได้ว่า สินค้าหรือ Content ไหนที่มันจะโดนใจลูกค้าและนั่นแหละค่ะ คือตลาดที่คุณจะต้องตอกย้ำและทำต่อเนื่อง ถ้าสมมุติว่าคุณยังทำ Content ที่เป็นแนวกว้างหรือคือสินค้าเนี่ยช่วยอะไรได้บ้างไม่มากพอนะคะ คุณไม่สามารถที่จะหาเรื่องราวที่จะนำเสนอลูกค้าต่อได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องทำงานแนวกว้างให้มากพอนะคะ เราจะเจอกลุ่มลูกค้าที่เป็นไข่ทองคำของเราค่ะนะคะทำงานให้มากพอ เปิดหน้าไพ่ให้เยอะ หาคุณประโยชน์ให้เยอะว่าเราสามารถช่วยอะไรลูกค้าได้ แล้วคุณจะสามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญในความรู้สึกของลูกค้าได้เลยค่ะ